แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว
อืม
คุณหญิงป้าคะ คุณหญิงป้าคะ เมื่อกี้พ่อเลี้ยงพงอินมาพูดอะไรกับคุณหญิงป้าคะ
<laughs> หนูวิ อยากรู้ไปทำไมเหรอจ๊ะ
ก็วิกลัวสิคะ กลัวว่า พ่อเลี้ยงพงอินคู่รักนางปีค่ะจะมาพูดจาอะไรเหลวไหลเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นทำให้คุณป้าหญิงของวีเข้าใจวีผิดหมดค่ะ
แหม พูดคล่องซะจนนึกว่าเคยทำมาก่อนอย่างนั้น <laughs> ก็เคย
ตัววีน่ะไม่มีอะไรหรอกนะคะ แต่วีน่ะ ไม่อยากให้คุณหญิงป้าโดนหลอกค่ะ
โอ้ แหมขอบใจนะจ๊ะหนูวิ แหม คนอย่างป้าเนี่ย ไม่ให้ใครมันหลอกป้าได้ง่ายๆหรอกจ้ะ ป้าเนี่ยไม่ได้โง่เหมือนตำมนไทยเขาหรอก <laughs> ไม่ต้องห่วงนะพักผ่อนนะตำมนไทยมันโง่ตาบอดตาใส
โอ้นั่นน่ะสิ
อีบ้าอีแก่อีแล อีแม่มดคอยดูนะถ้าฉันได้แต่งงานกับคุณมนเมื่อไหร่นะ ฉันจะเอาฉันจะเอาเอายาฆ่าแมลงผสมใส่ข้าวให้พวกแกสองคนกินไปเลยตายไปเลยเฮ้ย คุณมนไปไหนอะ นะ แล้วอะไร คุณมนไปไหน
ออกไปข้างนอกมั้ง ไม่รู้ว่าไปไหน ขับรถเร็วยังกับจะบิน
ไป
ไปค่ะ
เขาไปไหนของเขาอะ
เป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้วแถมนิสัยยังดีดีนะสมกับหนูปีของฉันจริงๆเลยนะ ชอบ
นี่พอรู้ว่าอยู่โรงพยาบาลรีบเล่นไปเลยซะนะ
ใครเห็นใครก็รัก เสน่ห์แรงเหลือเกินนะแม่ปีชวา
โอ๊ย เออ โทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เหรอคนเจ็บ จอมมารยาเหลือเกินนะ
นี่ถ้าผมไม่ไปหาปีที่บ้านเนี่ย ผมคงไม่รู้นะครับ ว่าปีโดนคุณวิเล่นงานหนักขนาดนี้
ปีบอกแล้วไงคะ ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ปีอย่าหลอกผมเลยครับ ผมรู้จักคุณวิดีนะครับ ผมรู้ว่าเขาทำได้ทุกอย่าง ถ้าเขาจะเอาชนะคู่แข่ง
คู่แข่ง คุณวีเป็นนาย ปีเป็นบ่าว ปีจะไปแข่งกับเธอเรื่องอะไรคะ
เรื่องของหัวใจไงครับ
อะไรนะคะ เอ่อ เรื่องของหัวใจอะไรกัน
ก็หัวใจของคุณมนไทยแห่งมาทเวศไงครับ ระหว่างเปรียบคุณวิยดาเนี่ย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่านายมนไทยเนี่ยเขาจะเลือกใคร โอ้ยระวังครับปี โอ้ย โอ้ยเจ็บไหมระวังครับระวัง
ทำอะไรกันอยู่ไม่ทราบ
คุณมน
ที่นี่มาโรงพยาบาลนะครับ จะทำอะไร ก็น่าจะเกรงใจกันบ้าง ปิยฉัตร ฉันนึกว่าเธอไม่สบายซะอีก
คือ ผมเห็นว่าปีเขานอนอยู่ตั้งแต่เช้านะครับ ก็เลยพาออกมาเดินสูดอากาศบ้าง
แต่หมอสั่งให้เขานอนพักนะครับ ในฐานะเจ้าของคนไข้ ผมคงต้องพาคนของผม กลับไป ไป
โอ๊ยคุณมน ปีเจ็บขาค่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมประคองปีกลับเองครับ
ไม่ต้องครับ ขอบคุณ
โอ๊ย
ไม่ต้องมาสำออยหรอกนะ เมื่อกี้ก็ยังสบายดีอยู่นี่
ดิฉันก็สบายดี จนกระทั่ง คุณมาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋องั้นเหรอ งั้นก็ต้องขอโทษด้วยกันแล้วกันนะ ที่มันขัดขวางความสุข <laughs> คุณแม่กับป้าเจียนี่ช่างรู้ใจเธอจริงๆเลยนะ เห็นว่าไม่สบายอยู่ อุตส่าห์ส่งของชอบมาให้ ดูสิ นี่ผิวพรรณนี่สดใสขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยคุณมนไทย
อย่าค่ะคุณพงษ์ การพูดจาเหยียดหยามดูถูกดิฉัน เป็นการหาความสุขอย่างหนึ่งของคุณมนเท่านั้นเอง
ส่วนการทำตัวให้น่าสงสาร เพื่อได้รับความสนใจจากคนอื่น ก็เป็นความสุขของเปียฉัตรเข้าเหมือนกันแหละครับ คิดดูนะครับ ลงทุนขังตัวเองในห้อง จุดไฟเผา เพื่อให้คนเห็นใจ อ้าว แต่ก็ได้ผลนี่ครับ ดูสิ ขนาดพ่อเลี้ยงพงอินยังต้องลงมาดูแลดูใจด้วยตัวเองเลย
ให้ตายสิคุณมนไทย คุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยปีเขาทำตัวเองอย่างนั้นเหรอ แต่คุณดูไม่ออกเลยไงว่ามัน
คุณพงษ์คะ อย่าเลยค่ะ อย่านะคะคุณพงษ์ ปีขอร้อง
คุณเป็นคนดีเกินไปนะ คุณปิยฉัตร ส่วนคุณ ตาบอดตาใสเหลือเกิน
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญคุณมนกลับไปได้แล้วนะคะ ดิฉันจะนอน
ไม่หรอก ฉันไม่กลับ ฉันจะอยู่ที่นี่แหละ ฉันจะดูเผื่อว่าเธอจะเรียกผู้ชายรายอื่นๆมาหาอีก
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางที่แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ อืม เกินพอ ใช้ ชีวิต อย่างเป็นเงาของ